การห่อผลทุเรียนด้วยถุงผ้าสปันบอลสีแดงนะครับจะช่วยเพิ่มผลผลิตได้จริงหรือเปล่า วันนี้นะครับสวนชัตวีนำมาพิสูจน์แล้วนะครับ กับผลทุเรียนช่วงอายุประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย วันนะครับ จากการวิจัยของสวทชนะครับพบว่าแสงสีแดงจะช่วยเหนี่ยวนำธาตุอาหารได้ดีนะครับทำให้ผลของทุเรียนผลโตขึ้นเนื้อเยอะเปลือกบาง เพื่อให้ทราบคำตอบนะครับเรานำมาพิสูจน์กันเป็นปีแรกนะครับ แล้วมาติดตามผลงานกันนะครับจากสวนชัตวีนะครับ